สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนค่ะ ได้สัญญากับเพื่อนแบบว่า เราได้พูดถึงเกี่ยวกับการแลกพลังงานหรือไม่ no one night stand ทำไมเราถึงต้องย้ำเรื่องนี้ มันสำคัญยังไงบางคนบอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติ มันเป็นเรื่องธรรมชาติ จะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจว่าทำไมเราถึงต้องหยุด one night stand หรือไม่ควรไปแลกพลังงานกับคนที่เราไม่ได้รักหรือไม่ได้รักเรา มันสำคัญยังไง บางคนอาจจะมองว่า มันคือเรื่องธรรมชาติ มันห้ามกันไม่ได้หรอก แต่มันสำคัญค่ะ จุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละ บางคนทักว่าทำไมพลังงานเรา มันดูมีออร่า อันนี้ไม่ได้พูดอวยทุกคนนะคะ เราอะเคยทำคลิป รีวิวเกี่ยวกับการตื่นรู้การทำพลังงาน ว่าสมัยก่อนที่เราจะมาเข้าเส้นทางนี้ สภาพอะดูไม่ได้อะสภาพเราคือดูไม่ได้ คือดูไม่ได้เลย ดูไม่ได้จริงๆ อันนี้พูดตรงพูดแบบพูดจากใจจริงว่าดูไม่ได้จริงๆ ไม่งั้นเราอะขออนุญาตปรับไฟนะไม่งั้นเราอะไม่ออกมาแชร์หรอกว่ามันสำคัญ มันสำคัญมากๆ บางคนถามว่าทำไมดูดีขึ้นทำไมนู่นนี่นั่น ก็เพราะเราเข้าใจเกี่ยวกับพลังงานแบบลึกจริงๆว่ามันสำคัญมากๆมากๆเลยนะทุกคน การที่เราไปแลกพลังงานของคนที่เราไม่ได้รักและไม่ได้รักเราอะมันคือกิเลสค่ะ มันคือตัณหาที่เราจะต้องยับยั้งชั่งใจ เพราะว่ามันมีอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังมากๆจริงๆ เดี๋ยวเราจะค่อยๆอธิบายให้ทุกคนเข้าใจนะคะโอเคหนังสือเล่มนี้ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือเกี่ยวกับการดึงศักยภาพที่แท้จริงของตัวเองค่ะ ที่มนุษย์มีอยู่แล้ว แต่ว่าเราจะแค่เอาภาพมาเป็นประกอบว่าพลังงานของเราอ่ะมันส่งออกมาเป็นแบบไหน แค่นั้นเอง ซึ่งหนังสือเล่มนี้อันนี้เป็นแบบสักครู่นะคะ หนังสือเล่มนี้ จริงๆมี โค้ชช่องหนึ่งเขาเอามาแปลให้ทุกคนให้คนไทยได้มาอ่านแหละ กลับได้ไหม Becoming Supernatural by Dr. Joe Dispenza ค่ะ ซึ่งเราไม่เคยอ่านหรอกแต่ว่าอยากซื้อมาสื่อ เราสั่งเลยนะ สั่งมาเก็บไว้ ซึ่งสั่งมาตั้งหลายปีแล้วอะตั้งแต่ก่อนที่ โค้ชจิ๊บเขาจะเอามาแปลเป็นภาษาไทยให้ทุกคนให้คนไทยได้อ่าน ซึ่งเราขอเปิดภาพ เห็นไหม อันเนี้ยมันจะคือสนามพลังงาน คร่าวๆ เดี๋ยวเราจะ ลงภาพประกอบ ให้เห็นชัดเจนกว่านี้ว่าสนามพลังงานของมนุษย์น่ะมันเป็นยังไง แล้วนี่ก็คือภาพ โอ้โห ชีวิตนี้ก็คือแบบวุ่นวายจริงๆ จักระทั้ง7นี่คือจักระทั้ง7รูปภาพจักระทั้ง7ที่สมดุล ส่วนไอ้พวกนี้คือแบบตรงเนี้ยเนี่ยคือจักระที่ไม่สมดุล จักระสมดุลจะตรงตั้งแต่ บนหัวลงมาจนถึงนี่ อวัยวะเพศ นี่แหละ ซึ่งเราจะบอกว่า ทุกคนเห็น นี้ใช่ไหม นี่คือสัญลักษณ์ของ จักระทั้ง7ของทุกคน ก็คือมันจะเป็น จักระรากที่1อะค่ะ มันจะเป็นกุลดินี จักระที่1กับจักระที่2เนี่ย สำคัญเหมือนกัน ซึ่งเราจะไม่พูดถึงเกี่ยวกับจักระเราไม่ได้มีองค์ความรู้ใน ด้านจักระสักเท่าไหร่ นะคะ ก่อนที่จะเข้าเรื่อง คืออยากให้ทุกคนได้เห็นภาพว่า เวลาที่เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพไว้ให้ดูแล้วกันว่า เวลาที่พลังงานของเรามันสูงหรือมันเป็นพลังงานที่ มันสะอาด มันไม่ค่อยมี คาม่าไม่ค่อยมีกรรม หรือคราม่าหรือแบบพลังงานเริ่มเยียวยาตัวเองได้แล้วอะ พลังงานมันจะเริ่มใส เริ่มโปร่ง เริ่มสะอาด แล้วมันจะเริ่มเบาขึ้น คนที่เห็นรอบตัวคุณอะเขาจะทักคุณว่าเออไปทำอะไรมา ทำไมดูดีขึ้น ทำไมดูมีออร่า เอ๊ะ ไปทำบุญวัดไหนมา อะไรประมาณนี้ ซึ่งจริงๆแล้ว ไม่ใช่ค่ะ มันเกิดจากการที่เราขัดเกลาจิตใจตัวเอง แล้วก็ ไปเรียนรู้ ว่าอะไรที่เราควรที่จะเยียวยาตัวเอง ทุกๆประสบการณ์ที่เราเจอในชีวิตค่ะมาเข้าเรื่องเลยคือ การที่เราไปแลกพลังงานกับคนที่เราไม่ได้รักเราอะมันเกิดจากสภาวะอารมณ์ที่เป็นกิเลสเป็นอารมณ์ที่ ต้องการ need มันneed เพื่อสนองความต้องการของเรา แล้วคุณรู้ไหมว่าเอาแค่ตัวเราก่อนนะว่า คิดดูว่าเราอะ toxic แค่ไหน เรายังมีพลังงานความกลัว ยังมีพลังงานโกรธเกลียด อิจฉาริษยา ยังมีพลังงานที่แบบ เอาง่ายๆอะถ้าพวกคุณยังไม่เคยรู้จักการเยียวยาตัวเองหรือ inner work หรือการทำงานกับตัวเอง กับจิตใจของตัวเอง ยังไม่เคยขัดเกลาตัวเอง คุณคิดว่าพลังงานคุณสะอาดเหรอ ต่อให้คุณจะเป็นคนที่บอกตัวเองว่าคุณเป็นคนดี คุณบอกว่าคุณเป็นคนดีคนดีคนดี แต่คุณยังคิดลบกับคนอื่น คุณยังแบบ ด่าคนอื่น คุณยังแบบตัดสินคนอื่น คุณยังบูลลี่คนอื่น คุณยังแบ่งแยก เข้าใจคำว่าแบ่งแยกไหม แบ่งแยกอะคล้ายๆศาสนา เออศาสนาฉันดีกว่า ศาสนาเธอไม่ดี ศาสนา นู่นนี่นั่น อันน่ะคล้ายๆกันประมาณนั้น แบ่งแยก คุณแบ่งแยกอะไรบ้าง คุณตัดสินตัวเองบ้าง หรือเปล่า คุณยังตัดสินตัวเองอยู่หรือเปล่า คุณยังด้อยค่าตัวเองไหม คุณยังกดขี่ข่มเหงคนอื่นหรือเปล่า คุณยังด้อยค่าคนอื่นหรือเปล่า คุณคิดเอาว่าคุณยังมีพลังงานลบอะ แล้วคุณเวลาที่คุณไปแลกพลังงานของคนอื่น คุณคิดดูสิว่า คุณไม่ได้รู้จัก คนนั้นดี ต่อให้คุณจะรู้จักเขานู่นนี่นั่น แต่คุณไม่ได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังเขาอะ แล้วคุณเผลอไปแลกพลังงานกับเขาอะ เข้าใจใช่ไหมคะคำว่าแลกพลังงานคืออะไร นี่คือคำที่สุภาพ ในการสื่อสารออกมาที่สุด การแลกพลังงานคือการที่เราไป one night stand กับใครไปเรื่อย หรือกับใครคนหนึ่งถึงคุณจะบอกว่าคุณแค่คนนี้คนเดียว แต่คุณเชื่อหรอว่าเขา ไม่ได้ไปยุ่งกับคนอื่น ยังไงเราต้อง save พลังงานของตัวเองไว้ก่อน ในสิ่งที่คุณมองไม่เห็นอะแม้กระทั่งพลังงานออร่ารอบตัวคุณ คุณอาจจะยังไม่ได้แบบว่าเก่งถึงขั้นมองออร่าคนออก แต่นี่คือเรื่องจริงอะค่ะ ถ้าคุณไม่เชื่อ นั่นก็คือเรื่องของคุณ คุณก็ไม่ต้องมาฟังเรา แต่เรากำลังจะสอนให้ทุกคนรู้จักรักตัวเองให้เป็น เห็นคุณค่าในตัวเอง มันสำคัญจริงๆ การที่เราต้องหยุด one night stand กับใครไปเรื่อย มันส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันของคุณด้วยค่ะ เวลาที่คุณอะเอาพลังสมมตินะ ถ้าคุณเป็นคนที่พลังงานดี เป็นคนที่คิดดีพูดดีทำดี เป็นคนที่รักษาศีล เป็นคนที่ energy บวก แล้วคุณไปแลกพลังงานกับคนที่ toxic คุณเอาพลังงานเน่าๆอะเข้ามาในตัวเอง สิ่งที่คุณมองไม่เห็นแต่มันมีอยู่จริง คุณลองสังเกตคนที่ เปลี่ยนผู้ชายไปเรื่อย เปลี่ยนผู้หญิงไปเรื่อยสิ คุณลองสังเกตสภาวะอารมณ์เขาดูสิ วุฒิภาวะทางอารมณ์ไม่มี ไม่สามารถควบคุมสภาวะอารมณ์ตัวเองได้ เพราะเขาไม่เป็นตัวของตัวเองไง เขาไปรับ energy คนอื่นเข้ามาในร่างกาย แล้วคุณเอาพลังงานดีๆไปให้เขา อะถ้าคุณยังเป็นพลังงาน toxic คุณก็เอาพลังงานแย่เอาเข้ามาอีก เข้ามาทำร้ายร่างกายอีก เอาง่ายๆนะ คือ แน่นอนอะในทางกายภาพในทางที่สิ่งที่จับต้องได้อะ มันมี ไอ้พูดถึงเรื่องโรคไอ้พวกนั้นอะโรคพวก HIV อะไรต่างๆ ติดต่อทางเพศสัมพันธ์มันติดอยู่แล้ว ต่อ อะ ถ้าคุณป้องกัน นั่นก็คือเรื่องของการเราจะไม่พูดในจุดนั้น แต่เราพูดในด้านพลังงานสิ่งที่คุณมองไม่เห็น คุณอาจจะมองไม่เห็น แต่คุณลองสังเกตตัวคุณดูสิ หรือคุณลองสังเกตคนรอบข้างที่เขายังทำพฤติกรรมนี้อยู่ สังเกตเลย สภาวะอารมณ์ไม่คงที่ ไม่เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ energy ไม่สดใส ต่อให้เขาจะประโคมฟิลเลอร์โบท็อกนะ พยายามไปประโคมวิตามินไปทำไป deep ผิวใสผิว แต่คุณดูดูดีๆนะ คือเขาจะไม่ค่อยมีออร่า ไม่ค่อยมีแรงดึงดูด ดูแล้วน่าเบื่อดูไม่แบบ คุณการที่คุณแลกพลังงานคนที่คุณรักแล้วคนที่รักคุณอะ มัน fulfill นะ มันรู้สึกแบบเต็ม คุณอย่าทำเพื่อตอบสนอง need ความต้องการคุณสิ หรือเพื่ออะไรก็แล้วแต่เพื่อเล่นเกมเพื่อเอาชนะโน่นนี่นั่น มันไม่สนุกแล้วมันไม่ตลกค่ะมันอันตรายนะ การที่คุณไปแลกพลังงานกับคนที่คุณไม่ได้รัก หรือคุณไม่ได้รู้จักดีพอหรือคนที่พลังงานสกปรกอะ คุณเอาพลังงานไม่ดีเข้ามาในตัว แล้วคุณเอาพลังงานดีไปให้เขา เชื่อไหมว่า สมมติถ้าคุณพลังงานดีเกิดจากการที่คุณขัดเกลาตัวเอง เกิดจากการที่คุณรักษาศีล คุณเป็นคนที่คิดดีพูดดีทำดีแล้วทีเนี้ย คุณก็จะกลายเป็นคนที่ดวงดี ดวงดีโชคดี ทีเนี้ย ดวงดีโชคดีอ่ะมันอยู่กับคุณใช่ไหมแล้ววันหนึ่งคุณเผลอไปแลกพลังงานไปนอนกับคนคนหนึ่งเป็น one night stand ใครสักคน คุณอาจจะรักเขาแค่ฝ่ายเดียวแล้วคุณก็ไปเฉยเลย คุณเอาพลังงานดีๆ คุณเอาดวงดีๆไปให้เขา คุณรู้ตัวปะ แล้วในด้านพลังงานนะ การที่คุณไปแลกพลังงานกับใครมั่วๆซั่วๆ คุณเอาพวกพลังงาน energy เน่าๆอ่ะ เข้ามา แล้วเชื่อไหมว่ามันจะเป็นพลังงานที่แบบ อุ้ย มันจะเหมือนหนอนอะหนอนจักรวาลหนอนอวกาศอะไต่ตามตัวคุณคุณมองไม่เห็นหรอก แต่ถ้าคนไหนที่เขาจิตสูงพลังงานสูง แล้วเขามีตาทิพย์สามารถหยั่งรู้นะ เขาจะเห็นเลยว่า โอ้โห พลังงานคนนี้โคตรสกปรกต่อให้กายหยาบรูปร่างเขาจะสวยหล่อนะ แต่ คือคุณลองจินตนาการดูสิว่าในทางกายภาพ ก็ไม่ต่างอะไรจากคนที่เป็น HIV เป็นโรคเอดส์ แล้วคุณอยากจะไป มีปฏิสัมพันธ์ไปแลกพลังงานคนพวกนี้เหรอ สวยแต่รูปร่าง หล่อแต่รูปร่าง แต่แม่ง พลังงานอะ ของเขาอะค่ะ ออร่าของมันอะ dark สุดๆ สกปรกสุดๆ เท่ากับว่าคุณเอาพลังงานดีๆไปให้เขา เอาดวงดีไปให้เขาอะ ผิวพรรณคุณก็จะหมอง สังเกตไหมว่าคนที่ยังไม่ได้ มาในด้านเรื่องการตื่นรู้ spiritual สายพลังงาน ยังไม่เคยขัดเกลาตัวเอง ยังไม่เคยเยียวยาตัวเอง คุณลองสังเกตดูว่าผิวพรรณออร่า ต่อให้คุณจะประโคมเครื่องสำอางแค่ไหน ไปเข้าคลินิกไปฉีดโบแค่ไหน ไปดึงหน้าแค่ไหนนะ คุณก็จะกลับมาเหี่ยว คุณก็จะกลับมาแก่ ต้องคอยไปดึงอยู่เนี่ย เสียเงินทำแล้วทำแล้ว นี่แหละเราทำไมเราถึงพูดบ่อยๆว่า ขัดเกลาตัวเองนะคะ อย่าเป็นคนง่าย อย่าเป็นใครก็ได้ที่มาซื้อคุณอะเหมือนแบบว่าอย่าทำตัวเป็นสินค้าตลาดนัดจตุจักรเอ้ยไม่ตลาดนัดคลองถมทั่วไปที่ใครเดินเข้าไปปุ๊บเอานี้ซื้อเลย เอานี้ซื้อเลย ฉันอู้ อันนี้มีขายเยอะแยะไปหมดซื้อเลย คุณอย่าเป็นสินค้าที่วางขายตามตลาดนัดทั่วไป จงเป็นสินค้าที่วางอยู่บนเคาน์เตอร์ high-end ไม่ใช่ว่าใครก็ซื้อได้ จริงๆ คุณลองไปสังเกตดูนะว่า คนที่ อยู่ในเส้นทาง ตื่นรู้หรือสาย spiritual พลังงาน awakening อะไรพวกเนี้ย คนที่พลังงานดีจริงๆนะคะ คุณต้องไปสังเกตนะ ร่างกายเขาจะดูดีผิวพรรณผุดผ่องผ่องใส ดูเด็กกว่าวัยดูอ่อนกว่าวัย อย่างเราอะเราไม่ได้อยากพูดอวยตัวเอง เราเลยถึงบอกว่าลองไปดูคนอื่นๆ ที่ อยู่ในสาย awakening spiritual อะไรพวกเนี้ย คุณลองไปดูได้เลย เราไปท้าให้คุณดูได้เลย จริงๆ เราก็เคยทำคลิปย้อนหลังของตัวเองแล้วว่า สมัยก่อนกับปัจจุบัน แม่งโคตรต่างกันเลย ผิวพงผิวพรรณ แล้วแบบ คือมานั่งดูตัวเองแล้วก็นึกถึงสมัยก่อนคือแบบ ฉันต้องไปวิ่งแข่งกับคนอื่นๆทำตัวเองให้สวยๆทำเท่าไหร่ก็ไม่สวย พยายามสวยแต่ก็ไม่สวย เมื่อไหร่ที่เรารักตัวเองมากพอเห็นคุณค่าในตัวเอง คุณจะไม่ต้องพยายามสวย คุณจะไม่ต้องพยายามไปวิ่ง หา ผู้ชาย จริงๆ พูดไปมันก็จะมีบางคนที่แบบไม่เข้าใจไม่เห็นด้วยแบบ ก็เรื่องของเธอ ถ้าเธออยากจะ เป็น energy เน่าๆ เป็นพลังงานเน่า ก็เรื่องของเธอค่ะ แต่ฉัน อยากจะ ยกระดับตัวเอง ยกระดับพลังงานของตัวเอง ไม่แคร์นะว่า จะหาผัวยากไหม ถ้าจะหาผัวยาก โอ้ไม่กลัวค่ะ คนที่รักตัวเองเป็น คนที่เต็มจากข้างในอ่ะ เขาจะไม่กลัวเรื่อง พวกนี้ เขาจะรู้สึกว่าฉันอยู่คนเดียวไปจนถึงวัน วาระสุดท้ายจนถึงลมหายใจสุดท้ายของตัวเองได้ คนที่ยืนได้ด้วยตัวเอง คนที่รักตัวเองเป็น คนที่ ไม่พึ่งพา ผู้ชาย เพื่อมาเลี้ยงดูตัวเอง คือคนที่ มีคุณค่า ถ้าใครเจอผู้ชายเลี้ยง นั่นก็คือ เรื่องของเขา แต่อยู่ที่ว่าตัวคุณเนี่ย คุณจะขี้เกียจอยู่เฉยๆแล้วใช้เงินเขา หรือคุณจะ หาอะไรทำจริงๆอ่ะ ไม่จำเป็นต้องไปแบบว่า ไปหาเงินเข้ากระเป๋าเพิ่ม แต่คุณสามารถ ทำในสิ่งที่คุณรักได้ ในระหว่างที่เขาก็ support คุณ แต่เราก็ไม่เลือกที่จะอยู่เฉยๆเว้ย เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่าเราอยากหาอะไรทำ ทำอะไรในสิ่งที่เราชอบ อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยแหละ สิ่งสำคัญเลยถึงบอกว่า อย่าไปแลกพลังงานใครง่ายๆ อย่าไป one night stand กับใคร เวลาที่คุณเห็นคนออร่าดีๆ อะไรพวกเนี้ย คุณลองไปถามเขาดูสิ คนที่ ยังทำตัวต่ำๆแบบเนี้ย ไม่ใช่คนสะอาด ไม่ได้เรียกว่าคนดี เนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอ ถ้าเกิด ไม่เข้าใจจุดไหน เดี๋ยวมาอธิบายให้เพิ่มเติมค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินแล้วทุกคนฟังไป เดี๋ยวเราจะเอา ภาพประกอบนะคะ มาใส่เพิ่มเติมให้ว่า ทุกคนจะถ้าคุณไม่เข้าใจตรงจุดไหน สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ แต่ถ้าใครไม่เห็นด้วย หรือไม่ชอบ ก็เลื่อนผ่านค่ะ ก็เลื่อนผ่าน เลื่อนผ่านไปเลยค่ะ ไม่ต้องมาฟัง ถ้าคุณอยากทำตัวต่ำๆสกปรกสกปรก ก็ไปทางอื่น ช่องนี้ต้อนรับแค่คนที่ต้องการพัฒนาตัวเอง ค่ะ